ดูข้างบนมาแล้ว
ข้างบน
I see an enemy ahead.
เห็นไหม
อ๋ออ๋อเห็นไหม
The wrath of the light.
ไอ้เหี้ย
Can't focus my energy quite yet.
Please join us
The divine judgment.
for the divine.
The divine judgment.
มันมีเกาะม่วงไหมวะ เฮ้ยมันลงมาอีก ทีมไหนไม่รู้ มา มา
Not yet, but soon.
ไอ้เหี้ยไม่โดน
Kindness will not go unnoticed.
The divine will grant you clemency, and to the divine I shall deliver you.
ตาย มีเกาะม่วงเว้ย
Ample protection is essential upon the battle.
พอละ ของไอ้เหี้ยข้างหน้า
นี่เราอ่ะ
Let us prepare.
ไปไหม
ไปดิพี่คนเดียวเอง
คนเดียว มาแล้ว ปีนขึ้นเพดาน เจอยังไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ยระฆังทอง
Not yet, but soon.
เฮ้ยมันกลายร่างน้อง ขึ้นหลังคาก็ได้นะ ถ้าขึ้นได้
ไม่ทันมันจับผมก่อน
กด E รัวๆเลย
Ample protection is essential upon the battle.
เดี๋ยวพี่ขึ้นมาฮิวกล่อง มันติดอยู่ในบ้านใช่ไหม
มันโดดติดอยู่พี่มันโดดติดอยู่มันติดอยู่มันติดอยู่
หรือว่าเข้าไปเลยกลับแล้ว ใช่ไหม
มัน
เจอแล้ว ไอ้เหี้ยระฆังทอง นี่ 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 นี่
As expected of the faithless.
Battle worthy once more.
ตัดมาก่อน เสียงมันสลิงนะ น้องได้ยินไหม
ไม่ได้ยินผม
ไอ้เหี้ยพี่ใส่หูฟังนี้มันได้ยิน นี่นี่ได้ยินไหม
เออเออเออได้ยินแล้วเลย
เข้าในหญ้าม่วงก่อนวะ
นี่นี่อยู่หน้าเรานะ
เอาเห็นแล้วไหนวะไอ้เหี้ยมันเร็ว
Not yet! The light has illuminated the path to victory.
ตายได้ไง หรือ หรืออย่างไร นี่นี่นี่เจอแล้ว อยู่ในพุ่มม่วง
To feel the wrath of the light.
เอาก่อนพี่อะไรเนาะ
เหี้ย
On my enemy.
โดนไหมน่าโดน
โดนน่าจะโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยหลายทีมเหรอเบอร์
The light has illuminated the path to
ตัวตายตัวหนึ่งครับ พี่
เอาอยู่ไหนแล้ว
victory.
นี่ที่บอกตัวหนึง
เห็นละ
โคตรแรงอ่ะ
โคตรแรงเลยพาร์ตี้อันนี้มันโหดแล้ว
The light has illuminated the path to victory. Your soul is mine. Before the light! The light has illuminated the path.
เนี่ยมันมันกลายร่างด้วย
แรงมัน
เอาตายแล้วน้อง
เออเออ
มันน่านะว่ะเพราะว่าพี่เลือดจะหมดแล้วนะ
ไหวไหมพี่ จบได้ไหม
เดี๋ยว
แม่งมันหลายตี้
ไอ้เหี้ย
เออ เกือบนะ
<laughs> เกือบนะ
นั่นแหละ มันมันสองตี้เลย
มั่วเกินเมื่อกี้ มันจะจบแล้วนะเหลืออีก เออเหี้ย
น่าเหลืออีกตี้หนึ่งแล้ว
เอออีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งมันซุ่มอยู่นี่พี่ว่ามันแอบอยู่
ที่สาม แต่ว่าง้าวเนี่ยเหมาะกับผมสุดแล้วผมว่าร้อยร้อยสุดโคตรแรงเลย
ชอบเงาเลย
เออแต่ผมฆ่าศูนย์อยู่เลยด้วยนะ
<laughs> ไม่น้อง
เชี่ยฆ่าใครไม่ได้เลย
ของพี่มันเป็นไปรัดอยู่หลายตัวเว้ยแบบบางทีมันระยะมันไปโดนแล้วมันไปตายอะไรแบบนั้นมันใกล้ตายแล้วแล้วก็
เออแต่บอกมันเกือบตายหมดแล้วแต่ว่าเออแต่ไม่ดูที่ทำ
อืม
damage ก็ได้อยู่หมื่นหนึ่ง
ใช่คือคือน้องฆ่าเกือบตายเลยเว้ยแล้วแล้วพัดพี่บางทีมันมันไปไปเกี่ยวอะไรแบบนั้นมันมันไกลนะระยะมันนะมันไปตาย
เออทางทางที่ใช่แล้วง้าวเนี่ยที่สุดละ
เออ
ร้อยสุดแล้วง้าว